สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้มียอดเงินอยู่ที่ 1,185 บาทจุด5สตางค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นยอดที่ใช้ในการถอนเงินนะใครที่สนใจในการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 1,100 กว่าบาทนะครับในการถอนเงินในคลิปนี้เนาะในส่วนของวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันเลยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีแน่นอนนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยถนัดนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยส่วนใครค้นหาแล้วไม่เจอก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับในส่วนของที่ทางแอปเขาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเนาะถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการใช้งานในการใช้งานเริ่มต้นเนี่ยก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยจะมีคลิปสอนแนบไปให้นะในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการถอนยังถอนเงินไม่เป็นเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะสำหรับการถอนเงินนะครับก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่เมนูกระเป๋าตังของเราเนาะตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่ากระเป๋าตังจากนั้นนะครับให้เรามาดูในส่วนของคะแนนที่เราจะใช้ในการถอนเงินนะครับคะแนนเนี่ยจะแบ่งเป็น2เหรียญนะครับผมเหรียญด้านล่างนะครับก็จะมีเหรียญ X ก็คือเหรียญดำตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นเหรียญฟ้านะครับก็คือเหรียญบูตรงนี้นะครับในการถอนเงินเราจะต้องทำการขายเหรียญก่อนนะครับในการถอนเงินวิธีการขายเนี่ยก็ให้เรามากดที่เมนูค้าขายตรงนี้นะครับการค้าขายให้เรากดเข้าไปที่เมนูนี้นะแล้วก็ทำการเลือกด้านการขายนะครับก็คือฝั่งขายมันจะมีเขียวกับแดงเนาะให้เราเลือกขายนะครับในการขายเนี่ยพอเราขายเสร็จนะครับเราจะได้รับนะครับในส่วนของเหรียญ USDT ก็คือเหรียญนี้นะครับที่จะใช้ในการถอนเงินพอเราขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นยอดในส่วนของเหรียญดอลลาร์นะครับขึ้นมาแบบนี้จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปที่เมนูถอนเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่าถอนเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในการถอนเงินเนี่ยเขาจะให้เรากรอกยอดเงินในการถอนเงินเนาะในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับก็จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับดูด้านล่างตรงนี้เลยเขาเขียนบอกนะครับอยู่ที่ 0.1 USDT ในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับถ้าเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ประมาณ3บาทเนาะในการถอนเงินของ TrueMoney Wallet แต่ถ้าเราต้องการถอนเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 ดอลลาร์นะหรือประมาณ 19-20 บาท ในการถอนเงินขั้นต่ำของบัญชีธนาคาร ผมก็จะถอนทั้งหมดเลย ใส่ยอดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกวิธีการชำระเงินได้เลย จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นยอดด้านบนนะครับ เป็นยอดดอลลาร์เนาะแล้วก็เป็นเงินบาทที่เราจะได้รับนะครับ วิธีการชำระเงินที่มันขึ้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของธนาคารนะครับ เป็นแบงค์นะ ส่วนใครที่ต้องการถอนเป็นในส่วนของ True Money Wallet ก็เลื่อนลงไปดูด้านล่างนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้เราเลือกช่องทางที่เราต้องการถอนได้เลย ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้าที่ True Money Wallet นะครับ ตามยอดเงินที่เราทำการถอนไปนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการยืนยันนะครับ ในส่วนของเบอร์ที่เรากรอกไว้นั่นเอง ก็ให้เรากดยืนยันตรงนี้ได้เลย พอเรากดยืนยันเสร็จนะครับสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกเนาะ มันจะให้เราใส่รหัสยืนยัน 6 หลักที่เราตั้งไว้ตอนที่เราทำการสร้างกระเป๋า แต่ถ้าเรา มันไม่ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกรอกก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันขึ้นเราต้องกรอกนะครับ พอเรากดถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของรอการชำระเงินตรงนี้นะ เห็นไหม อันนี้คือออเดอร์ที่เราทำการถอนไปเนาะ True Money Wallet นะครับ ตามยอดนี้เลย ราคาต่อดอลลาร์เนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 33.5 นะครับ ก็มีขึ้นมีลง rate ในการถอนก็ตามนี้เลยนะครับ 33.76 เงินบาทไทยก็ตามนี้นะครับ 1131 นะครับ เข้าทางที่ True Money Wallet เนาะ ถอนเงินไปไม่นานนะครับ เงินก็เข้ามาเลยนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ 1131 นะครับ ในส่วนของ True Money Wallet ที่เราถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเอง พอเราได้รับยอดเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรามาตรวจสอบในส่วนของประวัติในแอปนิดนึงว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะครับก็มาดูตรงกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนเนาะ แล้วก็มากดที่รูปนาฬิกาด้านบนตรงนี้ มันก็จะมีประวัติการขายเหรียญนะครับ ขึ้นบอก แล้วก็จะมีสถานะแจ้งเลยว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการถอนเงินได้ทำการโอนเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับ หลายๆคนเนี่ยยังถอนไม่เป็น แล้วก็ยังทำผิดวิธีในการถอนเนาะ บางคนเนี่ยมากดที่กระเป๋าตังค์แล้วก็ดูที่ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้มันเขียนคำว่าสินทรัพย์แล้วก็แลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือการแลกเปลี่ยนจากอีก1เหรียญเป็นอีก1เหรียญเนาะ ไม่ใช่การถอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารหรือว่า True Money Wallet นะครับ บางคนเนี่ยก็จะมากดแลกเปลี่ยนจากคะแนนที่มีอยู่เป็นอีก1เหรียญนะครับ ซึ่งในการแลกตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยทำเนาะ แล้วก็ไม่เคยลองทำด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการขายแล้วก็เป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ถอนเข้าธนาคารแบบที่ผมสอนไป อันนั้นที่ผมทำบ่อยนะครับ แล้วก็เข้าใจในส่วนของวิธีการถอนของแอปประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานของแอปนะ ก็จะเป็นการทำภารกิจต่างๆ ในการรับในส่วนของคะแนนนะครับ หลายๆคอมเมนต์หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าทำอย่างไรถึงจะได้เงินเยอะได้เงินเร็ว ซึ่งแอปนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินในการเล่นก็สามารถทำเงินได้นะในการเล่นนะครับ ตรงหน้าแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวภารกิจนะ 20% ตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยสำหรับตัวภารกิจตรงนี้เนี่ยก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถทำได้วันละ 1 ครั้งนะครับในการทำภารกิจเนี่ยก็ดูตามหัวข้อเลยว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรเนาะก็มีการเปิดแอปรับคริสตัลจากสัตว์เลี้ยงนะครับดูโปรแกรมการเชิญเพื่อนเนาะทำภารกิจต่างๆพอเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะให้เรานะครับในการหมุนวงล้อเพิ่มเติมซึ่งการหมุนวงล้อเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นการรับเงินปันผลจากโฆษณานะครับซึ่งเงินปันผลเนี่ยเราก็สามารถเข้าร่วมได้โดยการใช้คะแนนของเราในการเข้าร่วมนะตัวนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะใส่คะแนนเท่าไหร่ในการปันผลเนาะก็มันอาจจะได้ไม่คุ้มกับยอดเงินที่เราใส่ลงไปนะครับเราอยู่ที่การทำภารกิจของเราด้วยนะว่าเราทำตามภารกิจของเขาหรือเปล่าถ้าเราอยากได้เงินปันผลเยอะเนี่ยเราก็มาทำตามเงื่อนไขหรือว่าภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ1คือการเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมายในการใช้งานของเกมโหวตให้เกมที่ชอบเข้าร่วม X Tournament แล้วก็ศูนย์การค้าเนาะถ้าเราทำตามภารกิจตรงนี้เพิ่มได้เนี่ยมันก็จะได้รับเงินปันผลที่เยอะขึ้นต่อไปนะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับไม่จำเป็นต้องซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราได้ฟรี1ตัวอยู่แล้วเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของคะแนนที่เราสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยปันผลให้เรานะครับเราก็สามารถรับได้นะครับอันนี้ก็เก็บฟรีมาได้เลยต่อมานะครับในส่วนของตัวภารกิจแอปต่างๆสำหรับตัวภารกิจแอปต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเล่นได้นะการดาวน์โหลดนะครับก็แนะนำอย่างหนึ่งให้เราเลือกแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจที่มันทำง่ายแล้วก็ได้รับเงินนะครับมาดูที่เมนูที่2ตัวนี้ก็จะมีแอปต่างๆที่เราสามารถเข้าไปทำเงินได้ข้อควรระวังก็คือจะมีแอปที่เป็นรูปแบบของการเดิมพันเนาะอันนี้ก็ให้เราหาข้อมูลแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองถ้าเราจะเล่นผมไม่แนะนำให้เล่นนะแนะนำให้เราเล่นแอปฟรีสำหรับตัวเกมนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแถบด้านล่างแบบนี้นะครับ 5.6K เท่ากับเงินกี่บาทแล้วก็กดเช็คดูแล้วก็ดูภารกิจด้วยเนาะว่าเขาให้เราเนี่ยทำตัวภารกิจอะไรแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับเราได้รับมาฟรี1ตัวอยู่แล้วนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดนะครับเพิ่มระดับ skill นะครับตรงนี้ skill เนาะเพิ่มได้นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการรับเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นในการอัปเกรดฟรีนะครับเราจะต้องใช้ในส่วนของเพชรม่วงนะครับในการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็จับมันรวมกันตามระดับเลเวลให้สูงสุดนะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับอันนี้ลองเข้ามาเล่นดูส่วนตัวที่เราได้รับด้านล่างนะครับอันนี้คือการซื้อเนาะอันนี้ผมไม่เคยสอนวิธีการซื้อใครที่จะทำการซื้อเนี่ยหาข้อมูลแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงเองนะเพราะว่าในการซื้อเนี่ยมันต้องใช้เงินจริงๆในการซื้อนะครับไม่แนะนำให้เราเติมซื้อนะครับแนะนำให้เราเล่นในแอปก่อนให้มีรายได้แล้วก็ค่อยเอาเงินในเกมเนี่ยเข้าไปซื้อนะครับเมนูที่4ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการทำรายได้สูงสุดถึง150 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันเนาะในการแชร์และก็ในการแบ่งปันนะครับต่อไปนะครับกระเป๋าตังค์นะครับก็คือการถอนเงินที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับใครที่สนใจในการเล่นในการทำเงินจากแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ